ไม่โสดอีกต่อไปแล้วสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์เปิดตัวแฟนเสียที หลังโสดมาพักใหญ่สำหรับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์และนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์หลังถูกจับจิ้นเชียร์ให้เป็นแฟนกันอยู่นาน งานนี้สมใจแฟนคลับจับใจเปลี่ยนสเตตัสหัวใจต้อนรับเดือนมิถุนายนโดยโพสต์รูปหวานป่าวประกาศลงอินสตาแกรมให้ทุกคนรู้ไปเลยว่ามีแฟนแล้วไม่โสดแบบเหงาๆอีกต่อไปทำเอาชาวเน็ตร้องว้าวตื่นเต้นดีใจไปตามๆกันทั้งยังโพสต์แคปชั่นหวานคลั่งรักโดยปกรณ์ลงรูปภาพหยิกแก้มหวานใจเขียนแคปชั่นแท็กหาสาวเฟย์ว่ามิถุนาแล้วมีแฟนแล้วอ่ะไม่คล้องจองแต่คล้องใจอีอีอีปลอทุกคนนั่นคือฉันจีบโกโก้มาจ้าซึ่งเพื่อนในวงการที่สนิทอย่างเกตวรินทร์ถึงกลับเข้ามาคอมเมนต์แซวว่ากูอยากจะจ้าจ๋าให้สระอาพังคามือซึ่งเฟย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าฮ่าฮ่าฮ่าทำกลางความยินดีจากคนในวงการและชาวเน็ตอีกมากมาย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ